ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by จิสไตล์ประจำวันที่ 7 ตุลาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงคิงคัพฟีเวอร์ของแท้นะฮะเมื่อบรรยากาศซ้อมวันแรกทีมชาติไทยแฟนบอลแน่นสนามเลยนะโดยงานนี้ล่าสุดหลังจากที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับผมเดินทางถึงจังหวัดสงขลาทางด้านของมาสตาเอชิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นก็นำบรรดาแข้งทัพช้างศึกลงสนามซ้อมวันแรกทันทีณสนามภายในมหาวิทยาลัยจังหวัดสงขลาปรากฏว่ามีแฟนบอลไทยเข้าไปร่วมเชียร์ชมและก็ติดตามการฝึกซ้อมของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชนิดติดขอบสนามเป็นจำนวนมากซึ่งสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 ทุกนัดจะแข่งขันที่สนามกีฬาตินสุรนนท์จังหวัดสงขลาโดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังต่อไปนี้วันที่ 11 ตุลาคมเวลา 16:30 น.ซีเรียพบทาจิกิสถานและก็ไทยพบกับทางด้านของฟิลิปปินส์เวลา 20 นาฬิกาส่วนผู้ชนะจะเข้ารอบไปชิงชนะเลิศในวันที่ 14 ตุลาคมโดยผู้แพ้ก็จะไปชิงนัดที่ 3 ในครั้งนี้ซึ่งงานนี้จะเตะกันในเวลานะผม 16 นาฬิกาเนี่ยเป็นของรอบชิงชนะเลิศอันดับที่ 3 และก็ในเวลา 20 นาฬิกาเป็นของรอบชิงนั่นเองก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงทีมชาติซีเรียแบโผ 23 รายชื่อในการลุยศึกคิงคัพ 2024 นะโดยกันนี้ทางด้านของโมฮัมหมัดออสมานนะฮะกองกลางจากลำพูนวอริเออร์มีชื่อติดทีมชาติซีเรียเตรียมจะสู้ศึกคิงคัพที่ประเทศไทยโดยสมาคมฟุตบอลซีเรียประกาศ 23 รายชื่อนักฟุตบอลทีมชาติซีเรียชุดใหญ่เตรียมทำการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 จังหวัดสงขลาซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 ตุลาคมโดยทีมชาติซีเรียชุดลุยคิงคัพ 2024 มีทางด้านของเซเซ่เบรนาหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปนคุมทัพปัจจุบันทีมรั้งอันดับที่ 92 ของฟีฟ่าแรงกิ้งจากการประกาศอันดับครั้งล่าสุดในครั้งนี้ ส่วนรายชื่อนักเตะทั้ง 23 รายชื่อนั้น มีดังต่อไปนี้ครับเริ่มไปที่ผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของเอสเตบันเกลเรจากโกรินสเมชเอเรียสฮาตายาจากทางด้านของฮุสเซนเทนและก็อามัชมาดาเนียจากทางด้านของอันบริฟาตำแหน่งกองหลังก็จะมีไอฮามฮันส์อูซูจากชาเลลัวอามัดฟาคาจากทางด้านของ AIK โซโรนาหรุยอิกนาซิโออับราฮัมจากทางด้านของเอสโตเดนเตโอมานดิยาดีจากทางด้านของอัสซามิยาทาเออร์คูมาจากทางด้านของมุมไบซิตี้คอริชครูโดกิลจากทางด้านของเออร์บิลอารีอันบรินาจากทางด้านของอันซิอัสส่วนกองกลางก็จะมีโมฮัมเหม็ดออสมานจากลำพูนวอริเออร์เอเซกาวฮัมจากอินดิเพนเดนเต้ริวาดาเวียอัสมานบรอมชอนจากดูนัสกาสเตลดราเอสมาอับราฮัมสกอปจี้ AIK ไซมอน อเล็กซานดา อามินจากทางด้านของเซเดฟอช มูฮัมหมัด อาเน็กจากทางด้านของฮัมสทีน มุสตาฟา คูเนสจากทางด้านของฮัมสทีน ส่วนกองหน้าก็จะมีโทเปีย เซอร์เวราจากทางด้านของคาดี้ โรซาริโอ เซนทรัน โมฮัมหมัด เอส อาซันซาฮาดีจากทางด้านของ IFK วานาโม โนอาเบรออน ชามุชจากทางด้านของแบรนเดอร์ มัชบูชอันมาวัสจากทางด้านของอัลซาดาและก็มัชบูชอันวัชกาจากทางด้านของชาโกและก็โมฮัมเหม็ดออสอาฮอนรันจากทางด้านของอันริฟาสำหรับทีมชาติซีเรียจะออกเดินทางมาที่ประเทศไทยในวันที่ 8 ตุลาคม ก่อนจะพบกับทีมชาติทาจิกิสถาน อันดับที่ 103 ของโลก รอบรองชนะเลิศในศึกคิงคัพที่สนามกีฬาตินสุรนนท์วันที่ 11 ตุลาคมเวลา 16:30 น.ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 และก็ Facebook ช้างศึก Official ในครั้งนี้ แฟนบอลที่สนใจนะฮะสามารถซื้อบัตรได้ที่เว็บไซต์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์และก็จุดจำหน่ายไทยทิคเก็ตเมเจอร์สาขาหลัก 11 สาขา ราคาบัตรอยู่ที่โซน WA WB WC และก็ WD 600 บาท Away 600 บาท โซน E 500 บาท โซน N1 N2 N3 300 บาท โซน S1 S2 S3 300 บาท โดยที่รายละเอียดบัตร 1 ใบต่อ 1 วัน สามารถเข้าชมเกมการแข่งขันได้ 2 แมตช์ในขณะนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมิไฮโลเปโตรวิชเสียดายซัปโปโรยันไม่อยู่ทำแพ้กัมบะโอซาก้าเป็นต่อ2ซึ่งอันนี้มิไฮโลเปโตรวิชนะฮะกุนซือของคอนเซซัปโปโรกล่าวหลังนำลูกทีมบุกไปพ่ายกัมบะโอซาก้า1-2 ในศึกฟุตบอลเจวันลีก 2024 นัดที่ 33 ในวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยผลจากเกมดังกล่าวทำให้ทัพนกข้าแมวเมืองเหนือแข่งทั้งสิ้น 33 นัด ชนะไป 7 นะฮะ เสมอไป 8 แพ้ไปทั้งหมด 18 เหมือนทั้งหมด 29 แต้มรั้งอันดับที่ 19 ของรองบ๊วยตารางคะแนนต่อไป โดยที่ตามหลังเกียวโตซังงะทีมอันดับที่ 17 พื้นที่ปลอดภัยห่างไปอยู่ 9 แต้ม แต่ว่าเกียวโตแข่งน้อยกว่า 1 นัด กับอีก 5 เกมสุดท้ายของซีซั่นนี้ซึ่งงานนี้หลังจากที่มิชาได้เปิดเผยบอกว่าเรานั้นเสียประตูช่วงทดเจ็บทั้ง2ลูกทำให้เรานั้นแพ้ในเกมนี้ผมพูดไม่ออกจริงๆนะฮะทั้งที่ตลอด 90 นาทีสกอร์เรานั้นนำอยู่ 1-0 แต่เรานั้นรักษาผลสกอร์ที่นำไว้ในครั้งนี้ไม่ได้นะฮะนักเตะทุกคนของเราสู้กันเต็มที่ที่สุดแล้วเรายังคงมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายคนสิ่งที่ทีมแสดงออกมาในช่วงเกมนี้ถือว่ายอดเยี่ยมทั้งที่บางคนก็ไม่สามารถจะวิ่งได้ครบ 90 นาทีทำให้เรานั้นต้องเปลี่ยนแท็กติกปรับแผนใหม่เกมนี้ผมมองว่าเป็นเกมที่มีความแตกต่างในชั้นเชิงของคุณภาพโดยเฉพาะการยิงแซง2ประตูของคัมบะโอซาก้าโดยแน่นอนนะว่าเกมนี้ทีมของเราก็เล่นดีผมไม่สามารถตำหนิใครได้บิชาที่กล่าวไปใช้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของคอนเซซัปโปโรจะออกไปเยือนนาโกย่าแกรมปัสในศึก J1 League 2024 นัดที่ 34 วันเสาร์ที่ 19 ตุลาคมเวลา 12 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามโตโยต้าสเตเดียมในขณะนี้ ก็ฝากไปติดแฮชแท็กไปให้กำลังใจคอนซากันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเปิดทางด้านของสถิติผู้ชมเข้าเกมในสนามไทยลีกนัดที่ 9 สนามไหนเยอะที่สุดในครั้งนี้ โดยการนี้เช็คยอดแฟนบอลเข้าชมเกมในสนามในฟุตบอลนะฮะในศึกที1ในฤดูกาล 2024 ประจำสัปดาห์ที่ 9 ในระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 ตุลาคมที่ผ่านมาทั้งหมดนี้ 7 คู่นะฮะโดยเกมคู่ที่มีแฟนบอลเข้าชมเกมมากที่สุดคือสนามแพทสเตเดียมคู่ของการท่าเรือ FC เปิดรังต้อนรับนะฮะนครปฐมยูไนเต็ดไป 2-0 ในวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยเกมนี้ก็มีแฟนบอลเข้าชมจำนวนถึง 4,000 กว่าคนเลยนะโดยจำนวนแฟนบอลที่เข้าชมเกมในสนามศึกที1ในฤดูกาล 2024 แมตช์เดย์ที่ 9 มีดังต่อไปนี้ 1 นะฮะการท่าเรือ FC ชนะนครปฐมยูไนเต็ดไป 2-0 ณ สนามแพทสเตเดียมคนเข้าชม 4,104 คน ขอนแก่นยูไนเต็ดแพ้อุทัยธานี FC ไป 0-1 ณ สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นจำนวนผู้เข้าชม 3,847 คน หนองพิษ FC แพ้ทรูแบงคอก 2-3 ณ สนามพิษสเตเดียมจำนวน 3,710 คน พีทีประจวบ FC เสมอ BG ปทุมไป 2-2 ณ สนาม3อ่าวสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 3,568 คน ราชบุรี FC ชนะระยอง FC 2-0 ณ สนามดราก้อนโซล่าพาร์คจำนวนผู้เข้าชม 3,278 คน สิงห์เชียงรายเต็ดชนะลำพูนวอริเออร์ไป 2-0 ณ สนามสิงห์เชียงรายสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 2,819 คน และก็สุโขทัย FC ชนะนครราชสีมามาสด้า FC 1-0 ณ สนามทะเลหลวงสเตเดียมจำนวนผู้เข้าชม 1,767 คน ซึ่งยอดรวมทั้งหมดนั้นก็จะมีอยู่ที่ 23,093 คนในครั้งนี้นั่นครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่านัดต่อไปจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้โพชี้แฟนบอลมั่นใจทีมชาติไทยผ่านฟิลิปปินส์เข้าชิงศึกบอลคิงคัพอย่างแน่นอนโดยการนี้เคยยูสปอร์ตโพลนะฮะเผยผลสำรวจความคิดเห็นโอกาสของแชมป์ทัพช้างศึกในคิงคัพเสียงส่วนใหญ่ของไทยผ่านฟิลิปปินส์คู่แข่งด่านแรกในวันที่ 11 ตุลาคมนี้จะเข้าชิงได้สำเร็จจากการที่นักฟุตบอลทีมชาติไทยจะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 ในระหว่างวันที่ 11-14 ตุลาคมที่สนามตินสุรนนท์จังหวัดสงขลาเพื่อจะสร้างการมีส่วนร่วมและก็สะท้อนมุมมองของแฟนกีฬาจนประชาชนทั่วไปโดย KBU Sport Poll โดยมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่วมกับทางด้านของสถาบันการจัดการกีฬาเพื่อองค์กรการกีฬาวิสดอมจึงสำรวจความคิดเห็นเรื่องของฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพกับโอกาสในการของทัพช้างศึกในครั้งนี้สำหรับการสำรวจดังกล่าวดำเนินการผ่านระบบออนไลน์และวันที่ 4-6 ตุลาคมโดยกลุ่มตัวอย่างเป็นประชาชนทั่วไปและผู้ที่สนใจข่าวสารทางด้านการกีฬาซึ่งมีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปจำนวนมากกว่า 1,173 คนโดยแบ่งเป็นชาย 701 คนคิดเป็นร้อยละ 59.76 เพศหญิง 419 คนคิดเป็นร้อยละนะฮะ 15.73 และก็ LGBTQ 53 คนคิดเป็นร้อยละ 4.51 ซึ่งผลการวิเคราะห์ประเด็นต่างในภาพรวมในครั้งนี้ก็บอกว่าโอกาสในการเก็บชัยจากทางฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ร้อยละ 37.5 เชื่อว่ามีโอกาสมาก ส่วนโอกาสในการเข้ารอบชิงชนะเลิศส่วนใหญ่ร้อยละ 32.10 บอกมีโอกาสค่อนข้างมากในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 7 ตุลาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ